วันนี้เราจะมาทำซุปแฟงต้มกุ้งแห้งกันนะคะ เมนูนี้อร่อยนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ มีส่วนผสมแค่สองอย่างนะคะ กุ้งแห้งกับแฟงนะคะ หลังจากปลอกแฟงแล้วเราก็ล้างหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ น้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่กุ้งแห้งไปนะคะ ทำน้ำซุปกุ้งแห้งสักประมาณห้านาทีนะคะ แล้วคอยช้อนฟองสีขาวๆนี่ออกนะคะ หลังจากต้มน้ำซุปเดือดไปประมาณห้านาทีแล้ว เราก็ใส่แฟงลงไปนะคะ อันนี้เราจะต้มจนกว่าแฟงจะใสนะคะ หลังจากต้มประมาณสิบห้านาทีนะคะ ก็จะเดือดใสประมาณนี้นะคะ โอ้โห หลังจากต้มมาประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เราจะใช้เวลานานหน่อยเพราะเราชอบแฟงให้นิ่มๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วไม่ต้องปิดฝานะคะ แล้วก็เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ สูตรแฟงต้มกุ้งแห้งอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ มีแค่น้ำ มีแฟง มีกุ้งแห้ง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ อร่อยดีมีประโยชน์นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายจริงๆเลยนะคะ เมนูแสนอร่อยค่ะ